เข้าต่อวัดกลางเข้าไม่ไหวไม่มีที่จอดแล้ว
วัดกลางเหรอ
ฝั่งนี้ครับเข้าไม่ได้แล้วมันทำถนนเออทำสะพาน
อ๋อ
อืม เข้าทุกไม้เลย
กระมังครับ
โอ้โหตัวใหญ่ด้วย วิ่งไหม โอ้มาพมเลยอ่ะ อืม
ปลาผมอีกแต้มครับ ระเบิดระเบิดระเบิดวัดให้หน่อยวัดให้หน่อย ดึงขนาดนี้ครับวัดปลาไม่อยู่ไม่รู้จะพูดไงเนี่ย
ไม่มีอะไรเลยเนี่ย
โอ้โหดึงคันขนาดนั้น มีไหมปลา มีปะ ลากมาเลย
โคตรตัวใหญ่วะ
ฮะ
เอาสวิงมา
เกียร์สวิงไม่ได้ประกอบเลย
เร็ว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 ของผมอ่ะของผมน่ะ
อยู่ไหนอะ
เนี่ยข้างรถอ่ะ เร็ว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 
ไปจับเลยนี่นะนะ
นะเข้ามาแล้วนะเข้ามาแล้ว
โอ้ นะ
ของผมของผมนะเอานี่เอา
สวิงก็ยาว ครับ เอาใส่กระชังผมนะ ต้องถ่ายรูปไหม
ผมถ่ายวีดีโอไว้อยู่
อ๋อ
นี่ก็มีของเล่นด้วยเนาะ เงียบ เอาผมไซส์ใหญ่เลยครับ สวัสดีครับนะนะผมโฟกเจ้าพระยานะครับ วันนี้ก็อยู่หมายประจำนะฮะ ลงเบ็ดทั้งหมดเจ็ดคันนะครับ ตอนนี้ก็เหลือสามคันนะ ก็ วันนี้ก็ถือว่าปลาเข้าดีอยู่นะครับผม มาเทสเหยื่อด้วย แล้วก็ พอดี ได้หัวเชื้อน้าต๋องมา นี่ครับ โอเคเลยครับผม เดี๋ยวมาชมผลงานกันนะครับ ลงเบ็ด อ่า เก้าโมงเช้านะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ บ่ายโมงครึ่งละพอดีผมจะกลับละ เดี๋ยวมาชมผลงานกันครับ เนี่ยครับ โอ้ เกือบเต็มกระชัง ตัวใหญ่ ปึ๊บ ปลาพรมไซส์สวยๆ สามสี่ตัวครับ เนี่ยครับผม ก็ประมาณ ครึ่งกระชังพอดีอะ เดี๋ยวผมจะเก็บของกลับบ้านแล้วล่ะ เดี๋ยวลงน้ำก่อน ก็ฝากถึงนะนะนะครับสำหรับใครที่จะมาหมายนี้นะฮะ ช่วยกันรักษาความสะอาดด้วยนะครับผม ใครเอาอะไรมาก็เก็บกลับไปด้วยนะครับพวกขยงขยะ จะได้มีหมายสวยๆไว้ตกปลากันนะฮะ ก็สภาพหมายก็ประมาณนี้ครับผม เนี่ยฮะเป็นโล่งๆ พอดีวันนี้เอารถยนต์มา ผอบอมาด้วย ก็ประมาณนี้ครับหมายโล่งๆเลยฮะ ครับนั้นแค่นี้นะครับสวัสดีครับรอบหน้าเจอกันใหม่ครับผม